อ้าว สมมุติว่าสหรัฐดันซุ่มซ่ามไปนิด ระหว่างฝึกซ้อมทางทหารใกล้ไต้หวัน ขีปนาวุธเจ้ากรรมดันตกไปโดนแผ่นดินจีนแบบไม่ตั้งใจ ปักกิ่งนี่ไม่รอช้าเลยนะ เดือดเต็มสูบ เครื่องบินเจ็ตจีนพุ่งใส่ไต้หวันทันที แล้วเรือรบสหรัฐก็แบบ เฮ้ย นี่มันบุกชัดๆ ผลก็คือ บูม สงครามเริ่มโดยไม่ได้ตั้งใจจ้า ฝั่งจีนส่งทหารแบบไม่รู้จบ ส่วนสหรัฐครองน่านฟ้าเหมือนดูหนังอยู่บ้าน โครงข่ายไฟฟ้าพัง สายสื่อสารหาย ห่วงโซ่อุปทานพังพินาศ โลกเริ่มแบบ เอ๊ะ นี่มันจุดเริ่มต้นสงครามโลกหรือเปล่า แล้วอินเดียก็มาแบบเท่ๆ โอเค เดี๋ยวพี่จัดให้ ส่งทหารตัดเส้นทางน้ำมันจีน ทำเอาปักกิ่งถึงกับสะดุ้ง น้ำมันหมด รถถังวิ่งไม่ออก ความกดดันสูงปรี๊ด พอหมดหนทาง ปักกิ่งหันไปขอรัสเซีย แต่รัสเซียดันติดยูเครนอยู่ เหมือนเพื่อนที่ยุ่งเกินกว่าจะช่วยน่ะ และสุดท้าย ปักกิ่งคว้าทางเลือกที่อันตรายที่สุดในโลก ปุ่มนิวเคลียร์ แล้วทุกคนก็พร้อมกันคิดในใจว่า เอ้า หรือว่านี่แหละ สงครามโลกครั้งที่สามของจริง แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ เราคงไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ในคลิปแล้วละ <laughs>